สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้จะกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของเลือกใครดีนะครับซึ่งคอนเทนต์นี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่เราจะมาพูดถึงปัญหาใหญ่ๆ ที่หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจกันไม่ออกนะครับหรือว่าเป็นคำถามยอดฮิตนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะแบบว่าเออตัดสินใจยังไม่ถูกนะครับว่าเราจะเลือกใครดีระหว่างในส่วนของ Kazuha ที่เป็นตัวละครสาย support ที เอส เอส ตลอดกาล Neuvillette Main ดี พี เอส tier เอส เอส เช่นกัน และตัวของ Arlecchino ซึ่งเป็นตัว <laughs> อันนี้ไม่ใช่ Arlecchino นะ แต่ว่าเออผมเอามาจำลองเฉยๆนะครับ เพราะว่า Arlecchino ยังไม่มานะแต่เป็นว่า Arlecchino เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีแววจะเป็น tier เอส เอส เหมือนกันนะครับ แถมอีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ย simp ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยจะตัดสินใจกันค่อนข้างยากเพราะว่าตัวละครก็เก่ง แถมตัวละครที่แบบว่าเออคน simp เยอะๆเนี่ยยังมาติดกันอยู่แบบโอ้โหติดกันเป็นแถบอะเพราะงั้นเลือกยากก็คงจะไม่แปลกนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันว่าเออแต่ละตัวละครเนี่ยน่าเปิดสำหรับ ไอ ดี แบบไหนน่าเปิดสำหรับคุณหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันอาจจะตอบคำถามให้กับทุกคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่คุณยังเกิดข้อสงสัยอยู่ผมแนะนำว่าให้ถามลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับในกรณีที่ผมไม่ได้ตอบ ก็เดี๋ยวก็คงจะมีสักคนหนึ่งมาตอบให้เองนะครับซึ่งผมก็จะพยายามตอบให้ได้เยอะที่สุดก็แล้วกันนะครับผม Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll และ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ โอเค เราจะมาแบ่งแยกกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ตัวละคร สาม ตัวนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ตำแหน่งครับ ตำแหน่งแรกเลยคือในส่วนของ support อย่าง Kazuha ตำแหน่งที่สองเนี่ยก็คือในส่วนของ main ดี พี เอส อย่าง Neuvillette และในส่วนของ Arlecchino นะครับ ซึ่ง Arlecchino เนี่ยเป็นตัวละครที่ยังไม่เข้าเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลในณปัจจุบันที่ผมกำลังจะพูด อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับแบบว่าในช่วงแบบสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปรับอะไรจากเดิมมากนะครับ ก็แบบบับบับเนิบเนิบนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เป็นว่าตัวละครโดยรากฐานเลยก็ยังโกงอยู่ดี ก็คือเราจะอธิบายตัวของ Arlecchino แบบคร่าวๆก่อนนะครับ ผมจะพยายามไม่ spoil เรื่องของว่าแบบเออ skill ทำงานอะไรยังไงนะครับ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ damage เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพูดให้ว่าเออมันเหมาะกับ ไอ ดี แบบไหนก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคือตัวของ Arlecchino เนี่ยเป็นตัวละครที่ปั้นยากมากๆนะครับ เนื่องจากว่าคุณจำเป็นต้องมีทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ตัวของ Arlecchino เนี่ยแรงนะครับ แต่ว่ายังดียังดีตรงที่ว่า Arlecchino เนี่ยมีความสามารถเดียวกันกับ Neuvillette เลยนั่นก็คือในเรื่องของการเพิ่มโบนัสให้กับตัวเองนะครับ อย่างตัวของ Neuvillette เนี่ยมีเรื่องของเพิ่มโบนัสธาตุให้กับตัวเองอย่างโบนัสน้ำใช่ไหมถ้าเกิดเป็นอเล็กเนี่ยก็ต้องเป็นโบนัสไฟ นะครับเพราะว่าเขาเป็นธาตุไฟอะเนาะซึ่งทีนี้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยครับมันก็จะมีกรณีพิเศษขึ้นมานะครับก็คือในกรณีที่คุณเล่นกับ Kazuha ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมี Kazuha เนี่ยแล้วคุณเอา Arlecchino ไปเล่นกับ Kazuha Kazuha เนี่ยมันสามารถเพิ่มในส่วนของโบนัสธาตุให้ได้นะครับเมื่อเมื่อคุณแบบว่าทำปฏิกิริยาธาตุอะเนาะเพราะงั้นเนี่ยคุณก็สามารถแบบว่าเออเอาตัวของถ้วย ที่แทนที่ว่าเออจะเป็นถ้วยโบนัสธาตุเนี่ยคุณเปลี่ยนเป็นถ้วยที่เราเอาไปทำ stat ได้เลยนะครับก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นถ้วยพวก เอ ที เค หรือถ้วยอะไรอย่างนั้นได้เลยนะครับในส่วนของ Arlecchino นะซึ่งตัวของ Arlecchino เนี่ยเราต้องการทุกอย่างนะครับยกเว้น เอช พี ผมขอใช้คำนี้แล้วกันคือเราต้องการ เอ ที เค เยอะมากๆนะครับคือให้ใกล้เคียงกับ สามพัน ที่สุดแล้วกันแล้วก็ในส่วนของชำนาญธาตุนะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าต้องการสักประมาณสองร้อยหน่วยกำลังดีในกรณีที่คุณจะเล่นแบบทำปฏิกิริยาธาตุนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากเล่น mono ไฟอันนี้ก็ไม่ว่าอัตราคี ผมเชียร์ไว้ที่เจ็ดสิบซึ่งผมยังทำไม่ถึงนะครับเดี๋ยวต้องไปแก้ flag ใหม่ความแรงคีก็อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของฟื้นฟูพลังงานเนี่ยผมเชียร์ว่าอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำลังดีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยของผมมันน้อยน่าเกลียดเลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะไปลดความแรงคีมาเพิ่มฟื้นฟูสักนิดหน่อยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าตัวของเซียวเนี่ยมันเติบโตคนละแบบกับในส่วนของ Arlecchino เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการปรับ balance flag พอสมควรนะครับแต่ว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องของ ไอ ดี ผมอะเนาะเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียระหว่าง Neuvillette กับ Arlecchino กันก่อนดีกว่านะครับ Neuvillette เนี่ย ข้อดีของมันก็คือเป็นตัวละครที่เก่งแบบไม่ต้องพยายามครับคือหมายถึงว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นง่าย ทุกแพลตฟอร์มมือถือก็เล่นได้ในคอมก็เล่นได้แต่ในคอมเนี่ยจะเล่นง่ายเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเขาสามารถ spin ได้เว้ยคือในโทรศัพท์ถามถามว่ามันสามารถ spin ได้ไหม spin ได้แต่ว่าจะลำบากกว่าคนอื่นหน่อยนะครับหมายความว่าหมายถึงว่าเออมันอาจจะลำบากกว่าคนเล่นในคอมหน่อยคุณอาจจะต้องใช้พวกแบบ gyro อะไรพวกนี้เนาะซึ่งตัดภาพมาในส่วนของคอมเนี่ยมันสามารถหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อในคอมมันก็ต้องเล่นง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับในกรณีนี้เนาะซึ่งนี่ก็อาจจะเรียกว่าเป็นข้อเสียก็ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นในมือถือเนี่ยคุณจะใช้งาน Neuvillette ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพขนาดนั้นแต่มันก็ยังโกงพอจะจบ Abyss ได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเปิดมายังไงก็คุ้มนี่เป็นตัวละครที่คุ้มจริงๆนะครับส่วนข้อดีก็คงจะเป็นเรื่องที่ว่ามันสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองละมั้ง ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นข้อดีที่ดีที่สุดของ Neuvillette แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งทีมไม่จำเป็นต้องพึ่ง support ไม่ต้องพึ่งใครเลยครับส่วน Arlecchino เนี่ย พูดตามตรงว่าจากที่ผมอ่าน skill มาแทบจะไม่ต่างอะไรกับ Neuvillette เลยแค่เป็นธาตุไฟครับคือนางก็สามารถ solo Abyss ได้เหมือนกันนะครับนางเนี่ยมีความสามารถในการ heal ให้กับตัวเองแถมยังให้โบนัสธาตุให้กับตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือน Neuvillette เลยเว้ยแค่เป็นธาตุไฟครับและใช้ค่า เอ ที เค เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะถามว่าระหว่าง Neuvillette กับ Arlecchino เปิดใครดีในกรณีที่คุณมี Kazuha แล้วนะครับ Arlecchino กับ Neuvillette เนี่ยเปิดใครดีผมมองว่าคุณขาดเมเดเบสธาตุไหนเปิดธาตุนั้นครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าในแต่ละซีซั่นเนี่ยเรามีในส่วนของเอ่อ meta ที่ต่างกันเนาะบางซีซั่นเนี่ยเรามีในเรื่องของเอ่อมอนที่อวยธาตุนู้นธาตุนี้ ซึ่งแปลว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมี main ดี พี เอส ธาตุนั้นๆนะครับ อย่าง ไอ ดี ของผมเนี่ยผมขาด main ดี พี เอส ไฟ ถึงแม้ว่าผมจะมีตัวของดีลุกกับคลีแล้ว แต่มันก็ไม่ได้เก่งพอที่จะเป็น meta นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมไม่มีหูเต๋าไม่มีโยอิมิยะเนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อนของ ไอ ดี ผมมาก ถ้าเกิดว่ามันมีซีซั่นไหนที่อวยธาตุไฟทั้ง สอง ชั้นขึ้นมาเนี่ยผมซวยนะครับ เพราะว่ามีแค่เซียงหลิงที่สามารถทำ damage ไฟได้ดีใน ไอ ดี ของผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง ไอ ดี ของผมก็จะเหมาะกับการเปิด Arlecchino มากกว่า Neuvillette ครับ เพราะว่าตัวของ main ดี พี เอส ธาตุน้ำของผมเนี่ยจริงๆก็มีตัวดีๆอย่างชายอยู่แล้วนะครับก็เพราะงั้นเนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเปิด Neuvillette ก็ได้ เพราะว่าชายก็เพียงพอต่อการจบ Abyss แล้วเช่นกันครับ แต่ในกรณีที่คุณไม่ขาดทั้งสองอย่างเลยล่ะทำยังไงดี คุณอาจจะมีแบบชายแล้ว หรือคุณอาจจะมีเย่หลานแล้ว ในกรณีของธาตุไฟคุณอาจจะมีลินนีหรือว่าคุณอาจจะมีหูเต๋าโยมิยะอะไรอย่างนี้แล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เราจะเปิดใครดีล่ะ ถ้ามาถึงจุดนี้เนี่ยครับผมคิดว่าเราจะต้องมาดูถึงสไตล์การเล่น เพราะว่าตัวของ Neuvillette เนี่ยมีสไตล์การเล่นที่ต่างกันกับในส่วนของ Arlecchino แบบพอสมควรไม่พอสมควรต่างกันมากเลยดีกว่านะครับ Arlecchino เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นยากน่าจะยากที่สุดในเกมแล้วนะครับเรื่องของ mechanic มันนะแต่ว่าผมขอไม่ spoil แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าตัวละครอย่าง Arlecchino เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นยากจริงๆแต่ในทางกลับกันมันเล่นสนุกมาก ไม่เหมือน Neuvillette Neuvillette เนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นไปสักพักคุณจะเริ่มเบื่อนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่มีอะไรเลยมันมีแค่การชาร์จโจมตีทำ damage นะครับผมเองก็เริ่มที่จะเบื่อตัวของ skill Neuvillette แล้วเหมือนกันนะถ้าเกิดเป็นคนขี้เบื่อง่ายหน่อยเนี่ย Neuvillette อาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณขนาดนั้นนะครับและคือตัวละครมันเก่งเกินไปด้วยคือมันมันเก่งในรูปแบบที่ว่า Abyss มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูโหดเลยครับคือผมแบบแทบจะสามารถใช้ตัวของ Neuvillette โซโล่ได้ทุกซีซั่นเลยก็ว่าได้นะตั้งแต่ที่ Neuvillette มันเข้ามานะครับแต่แน่นอนมันก็ถือเป็นท่าไม้ตายในกรณีที่คุณไม่ผ่าน Abyss นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นดาบสองคมนะครับคือตัวละครน่าเบื่อแต่ถ้าเกิดคุณไม่ผ่าน Abyss ขึ้นมาจริงๆเนี่ยคุณก็ต้องพึ่งเขาอยู่ดีส่วน Arlecchino แน่นอนครับผมถึงแม้ว่าจะเล่นยากกว่าแต่ว่าก็เล่นสนุกกว่าเช่นกันครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นนะมันอารมณ์เหมือนแบบชายเหมือนแบบอันไฮแทมอะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นตัวละครที่ถึงแม้ว่า rotation เนี่ยจะทำเหมือนเดิมทุกครั้งแต่ว่าความแบบสนุกในการเล่นเนี่ยผมมองว่ามันสนุกกว่าตัวละครอย่าง Neuvillette นะแต่ว่าตัวของ Arlecchino เนี่ยมันเล่นกับ stack ของตัวเองนะครับซึ่งผมอขอใบ้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเลือดแล้วกันนะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเพิ่มค่าเลือดนะครับคือคือเราไม่จำเป็นต้องแบบมีแค่พวกแบบ เอ ที เค ชำนาญธาตุอัตราคีแรงคีฟื้นฟูเท่านั้นก็พอแล้วนะครับซึ่งผมก็หวังว่าคุณจะสามารถหาคำตอบได้นะว่าคุณชอบในส่วนของ gameplay แบบไหนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนที่ Neuvillette มาเนี่ยครับแล้วมันมีตู้ทดลองผมแนะนำว่าลองไปเล่นในตู้ทดลองของ Neuvillette ดูก่อนถ้าคุณถูกใจจัดได้เลยครับยังไงก็เป็นตัว meta อยู่แล้วเนาะเพราะงั้นเนี่ยไม่เสียหายครับผมคือเปิดมายังไงก็คุ้มสำหรับ ไอ ดี นะถ้าเกิดคุณถูกใจนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ถูกใจ gameplay จะไปเปิด Arlecchino ก็ได้นะครับอันนี้คือกรณีที่คุณมี Kazuha แล้วเนาะอ่าอันนี้เราพูดถึงกรณีที่มี Kazuha อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มี Kazuha ล่ะแบบเราไม่มีตัวอะไรเลยเราไม่มี Neuvillette เราไม่มี Kazuha ถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรเลยแบบนี้เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องดูว่า ไอ ดี ของคุณมันขาดอะไร ถ้า ไอ ดี ของคุณไม่มีตัวรวบ ห้า ดาวเลย หมายถึงคุณไม่มีเวนตีนะครับ ผมคิดว่าคุณควรเปิด Kazuha เพราะว่าการแพ็กมอนเนี่ยสำคัญครับ มันสำคัญมาก มันทำให้คุณจบ Abyss ได้ไวขึ้นมากๆครับแต่ถ้าเกิดคุณมีตัวรวบอยู่แล้วอย่างเวนติ ผมพูดตามตรงว่าเมื่อก่อนผมไม่มี Kazuha มานานมากนะ ผมเพิ่งจะมีในช่วงหลังๆมานี้เองนะครับ แต่ว่าผมก็สามารถจบในส่วนของ Abyss ดาวตันได้ตั้งแต่ช่วง patch หนึ่งจุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ไม่มี Kazuha เนี่ยมันก็สามารถจบ Abyss ได้อยู่ดีนะครับ แค่ว่าคุณควรจะมีตัวรวบสักตัวหนึ่งมาทำให้การแพ็กมอนเป็นเรื่องง่ายเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดอ่ะคุณมีเวนติแล้ว เพราะงั้นเนี่ยคุณก็จะต้องกลับไปในส่วนของอีลอบเดิมนะครับว่าคุณจะเลือกอะไรดีระหว่าง Neuvillette กับในส่วนของ Arlecchino แต่แต่แต่อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่า main ดี พี เอส ของคุณเยอะเปิด Kazuha ก็เป็น choice ที่ดีครับ เพราะนี่คือตัวละคร buff ดี พี เอส ของเราที่มีอยู่แล้วใน ไอ ดี ให้มันเก่งขึ้นไปอีก อย่างอายากะ ถ้าเกิดผมเอาไปเล่นกับเวนตีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ศักยภาพเท่ากับการเล่นกับ Kazuha ครับ เพราะว่าตัวของ Kazuha เนี่ยมี buff ที่ดีกว่าในส่วนของเวนติ คือเวนติมันไม่มี buff เลยว่างั้นเถอะมันมีแค่ลดต้านทานจากเอ่อ artifact ลมเนาะแล้วก็มีรวบที่อาจจะรวบดีกว่า Kazuha อะแต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ buff อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Kazuha ก็จะทำงานได้ดีกว่าเนื่องจาก buff ในส่วนของ product ธาตุนั่นเอง เพราะฉะนั้นกรณีที่คุณมี main ดี พี เอส เกลื่อน ไอ ดี แล้วเนี่ยการเปิด Kazuha มาไม่ใช่เรื่องแย่ จริงๆดีด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดเออคุณอวยก็เปิดตัวไหนตัวนั้นนะอวยตัวไหนก็เปิดตัวนั้น ถ้าอวยทั้งหมดก็สุ่มกงล้อในเน็ตเอาก็ได้ครับถ้าตัดสินใจไม่ถูกจริงๆนะเพราะว่าการอวยเนี่ยผมไม่สามารถตัดสินใจแทนคุณได้จริงๆผมคิดว่าการที่คุณอวยหลายตัวพร้อมกันเนี่ยการใช้กงล้อสุ่มถือว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาวิธีหนึ่งครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสุ่มแล้วคุณรู้สึกไม่พอใจก็แปลว่าคุณไม่ได้ชอบตัวละครนั้นเท่ากับอีกตัวละครหนึ่งที่คุณไม่ได้เนี่ยแค่นั้นเองครับคุณก็แค่ไปเปิดอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะอ่ะแต่คราวนี้เราจะมาพูดถึงกรณีที่คุณมีตัวละครอยู่แล้ว คุณมี Kazuha แล้ว คุณมี Neuvillette แล้ว จะเปิด Kazuha ซี สอง ดีไหม หรือจะเปิดตัวของอาวุธ Neuvillette หรือจะเปิด ซี หนึ่ง Neuvillette หรือจะอะไรดียังครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าคุณยังขาด main ดี พี เอส ไฟอยู่ เก็บไว้เปิด Arlecchino ก่อน ไอพวกกลุ่มดาวของ Kazuha กับ Neuvillette เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ มันก็เก่งพอแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเออ main ดี พี เอส ไฟของคุณเนี่ยมันมีแบบหูเต๋าแล้วมีอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ ผมคิดว่าโอเค คราวนี้เนี่ยเราอาจจะมาเลือกในส่วนของกลุ่มดาวได้ หรืออาวุธได้นะครับ ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขอีกอย่าง Neuvillette ถ้าเกิดคุณมีตัวของฟูรินะเนี่ยผมเชียร์เปิดกลุ่มดาว เพราะว่ามันจะทำให้จัดทีมกับฟูรินะแล้วเก่งมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มีฟูรินะเนี่ยผมเชียร์ให้คุณไปเปิดในส่วนของอาวุธ เพราะว่าอาวุธจะทำให้คุณปั้นง่าย แล้วก็แรงด้วยนะครับ ส่วน Kazuha เปิด ซี สอง หรือว่าประจำตัวดี ผมเชียร์ว่าเปิด ซี สอง นะ เพราะว่ามันได้ชำนาญธาตุมา สองร้อย หน่วยนะครับ คือ สองร้อย หน่วยจากแบบเออให้เพื่อนไปด้วยก็แล้วก็ให้ตัวเองด้วยนะครับ สองร้อย หน่วย คือมันมันเยอะ มันเยอะมากเพราะว่าอะไรอะคุณลองจินตนาการภาพดูว่าการที่คุณใส่ Iron Sting เทียบกับอาวุธประจำตัวนะ อาวุธประจำตัวให้ประมาณ สองร้อย หน่วย แปลว่าชำนาญธาตุคุณได้เพิ่มมาเนี่ยมันแค่ สามสิบ กว่าหน่วย เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ เทียบกับการที่คุณไปเปิด ซี สอง ซึ่งคุณได้เพิ่มมา สองร้อย หน่วยนะครับ มันแบบมันเหมือนคุณเอาแบบ สองร้อย มาเทียบกับ สามร้อยหกสิบห้า อ่ะ คุณแค่แค่นี้คุณก็คงจะแบบชั่งความคิดออกแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมเชียร์เปิด ซี สอง ดีกว่าเยอะนะครับ ดีกว่าเยอะจริงๆเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอให้ซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้ใครหลายๆคนสามารถตัดสินใจกันได้นะครับ ว่าคุณจะเปิดตัวอะไรกันดี แต่ถ้าเกิดคุณยังตัดสินใจไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมสามารถตัดสินใจแทนคุณได้ ผมก็จะลองมาตอบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเออผมไม่สามารถตัดสินใจแทนคุณได้จริงๆ อย่างเช่น คุณอวยหลายตัวละครพร้อมกัน แล้วคุณสุ่มสุ่มกงล้อ คุณรู้สึกเออก็ยังเสียดายตัวนู้นเสียดายตัวนี้ อันนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าก็ต้องทำใจแบบว่าเออเลือกตัวใดตัวหนึ่งอยู่ดีนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าสถานการณ์ของ ของ ไอ ดี ของคุณเนี่ยมันไม่ตรงกับในคลิปนี้นะครับ คุณก็สามารถมาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดละกัน ถ้าเกิดผมว่างมาตอบนะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบโร
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.